เทน้ำมันพืชลงไปนะครับ พอสมควรนะไม่ต้องใส่มากเกินไปเดี๋ยวมันจะมันเยอะนะครับ พอน้ำมันเริ่มเดือดนะครับเราก็ใส่พริกแกงเผ็ดลงไปครับผม หลังจากนั้นก็ผัดพริกแกงให้จนหอมนะครับ ผัดพริกแกงเผ็ดจนหอมเลยครับผมคั่วไปเรื่อยๆนะ พอพริกแกงเผ็ดหอมแล้วนะครับ เราก็ใส่ ปลาดุกทะเลลงไปครับผม ใส่ปลาดุกทะเลลงไปผัดนะครับ ปลาเป็นปลาเนื้ออ่อนอยู่แล้วนะครับเขาจะสุกเร็วนิดนึงนะ อย่าใช้ไฟแรงมากนะครับ เดี๋ยวเนื้อปลาจะเละ เราก็ใส่น้ำตาลผงนัว น้ำมันหอยครับผม น้ำปลานิดหน่อยครับอย่าเพิ่งใส่น้ำปลาเยอะนะครับเพราะว่าในพริกแกงมีรสชาติที่อร่อยอยู่แล้วนะครับ เราก็คนเข้าให้เข้ากันครับผม คนให้เข้ากันนะครับ ถ้ามันแห้งไปสามารถเติมน้ำได้นิดหน่อยนะครับ ได้แล้วเติมผักลงไปเลยครับ มะเขือเปราะ ขิงซอยครับ ปริมาณนี้ตามชอบเลยนะครับผมใครชอบรสจัดจ้านก็จัดไปเลย พริกไทยอ่อนครับผม ใส่ลงไป พริกซอยครับ และก็ใบมะกรูดฉีกครับผม จากนั้นก็ ผัดเลยครับ ใส่ผักทุกอย่างแล้วนะครับ เราก็ คนเลยครับผม เติมน้ำได้นิดนึงนะครับ แล้วก็ชิมรส ถ้ารสถูกปากแล้วก็เสร็จเรียบร้อย แต่ถ้าใครอยากได้รสไหนเติมต่อได้เลยนะครับผม โอเค อันนี้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวผมจะตักใส่จานนะครับ และนี่ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ผัดเผ็ดปลาดุกทะเลตามสไตล์ครัวตามประสา Channel นะครับผม คำแนะนำนะครับ ถ้าเกิดใครที่ชอบทานผัก อย่างเช่นพวกมะเขือนะครับ เขาจะสุกช้าหน่อย ให้เอามะเขือลงก่อนเนื้อปลานะครับ แต่สำหรับตัวผมเองชอบ ทานมะเขือที่ ยังมีความกรุบๆกรอบๆอยู่ก็เลยเอาใส่ทีหลังนะครับผม เป็นไงบ้าง น่าทานไหมครับ อย่าลืมนะครับ ถ้าเกิดใครชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกด ติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องตามประสา Channel ด้วยนะครับ แล้วก็สำหรับใครที่มีคำ แนะนำติชมนะครับผมสามารถเม้นใต้คลิปได้เลยนะครับผม สำหรับวันนี้ผมทานข้าวก่อนนะ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ